ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนออกเดินทางไปจันทบุรี เพื่อไปท่องเที่ยวและนอนแคมปิ้งกันที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วที่ 2 หรือที่รู้จักกันในชื่ออ่างเก็บน้ำห้วยตาโบ และหากใครที่อยากจะมากางเต็นท์จะต้องมาลงทะเบียนด้านหน้าทางเข้า โดยที่นี่จะไม่คิดค่าใช้จ่ายในการเข้าพักเลย และเมื่อพร้อมกันแล้วขอเชิญทุกท่านรับชมการประจนภัยครั้งใหม่ของ AMANTURE ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดการประจนภัยกับ AMANTURE สำหรับการมาท่องเที่ยวในครั้งนี้ ก็ถือเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ผมได้มาเยือนห้วยตาโบ และในวันที่ผมไปก็เป็นวันธรรมดา แต่ก็ยังมีคนมากางเต็นท์พอสมควร และในครั้งนี้ผมก็ไม่ได้นอนแบบธรรมดา เพราะผมเองก็มีเต็นท์มาเช่นกัน ใช้เวลา ในการกางเต็นท์ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เต็นท์อันนี้กางยากมาก เนื่องจากว่า พื้นนะครับที่เจาะเนี่ย พื้นตรงนี้มันแข็งมากเลย เราไม่สามารถวางหมุด ลงไปได้ มีค้อนมีหมุดอะไรอ่ะ ใช้หมดแล้วนะ เจาะพื้นไม่เข้าครับ ก็เลยใช้เชือกเนี่ยขึงกับต้นไม้ เชือก เล็กนี่ ใช้ขึงกับต้นไม้2อัน ฝั่งนู้นอัน ฝั่งนี้อัน ตรงนี้เจาะไม่เข้าก็เลยใช้ไม้มาขึงเอาไว้ แล้วด้านนี้ก็ อันนี้เจาะเข้า อยู่อันนึงรอดไปครับ สภาพเต็นท์ตอนนี้ไม่สมประกอบเลย และตัวหมุดที่ต้องยึดกับพื้นก็ ไม่ต้องพูดถึงไม่ได้ยึดแน่นอน ตรงนี้จริงๆไม่ต้องยึดอีกจุดหนึ่งเนาะสี่ทิศ มันเจาะไม่เข้าไง โอ้ยเหนื่อยมากครับ ชั่วโมงครึ่งแล้วเนี่ยยังกางไม่สำเร็จเลย ตรงนี้นะเต็นท์เนี่ยก็จะกรวบเก็บไปเลย ไม่มาปิดฝางประตูแล้วไม่งั้นมันเข้าออกยาก จะได้มีทางเข้าออกสี่ทางไง ลมที่นี่แรงมาก แล้วก็มีคนข้างๆนะครับเขามานอนเป็นเพื่อนเราด้วย รู้สึกอบอุ่นขึ้นเยอะเลยนี่ เต็นท์ก็จะสภาพนี้นะครับ ในรอบนี้ก็เอาไฟมาต่อพ่วงนะครับ เพื่อเพิ่มความยาวสาย นี่ลากไปถึงตรงนี้เลย ตอนนี้พลังงานอยู่ที่ 77% นะครับ แล้วเห็นปะประตูด้านหลังมันเปิดอยู่ แล้วจะเปิดแอร์ให้เลี้ยงไปถึงด้านหลังเลยนะ เย็นให้ทั่วห้องเลย ผมจะตั้งเป็น fan max นะครับ จะกลายเป็น low แล้วก็ลมก็แรงสุดด้วย ทุกคนครับ ตอนนี้ห้องก็เสร็จแล้วนะครับ มีทั้งแอร์เลี้ยง ห้องโดยสารทั้งหมดเลย ลามไปถึงด้านหลังของเต็นท์ด้วย ซึ่งตอนนี้เพิ่งเปิดได้ประมาณ 5 นาที มันก็ยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะ ดูเหงื่อแบบโซกเลย เมื่อกี้แบบว่านั่งต่อไฟเนี่ยกลางคืนเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลย นั่งต่อไฟ จนห้องตอนนี้มันเป็นแบบเนี้ย <laughs> ไอ้ไฟดวงนี้เอามาทำอะไรเนี่ย แทบไม่ติดเลย แล้วก็ อัพ เรียบร้อยครับหล่น ช่างมันเถอะมันไม่ค่อยมีประโยชน์ไอ้ตัวเนี้ยคือเหมือนกับเราชาร์จไฟมันไม่เต็มอะเนาะ ตอนนี้ก็เปิดแอร์มาประมาณชั่วโมงแล้วนะครับก็รู้สึกว่า เย็นทั่วแล้วก็ทำการลดความเร็วพัดลมลงแล้วนะแล้วก็อุณหภูมิก็เหลือ25พอ เดี๋ยวตอนไปอาบน้ำเนี่ยก็จะปล่อยแอร์ run ยาวๆเลยว่ากลับมาที่อาจจะเย็นสบายเลยก็ได้ ห้องน้ำนี่ก็อยู่ใกล้มากเลยนะออกไปปุ๊บก็ถึงปั๊บเลยห้องน้ำก็ถือว่าดีใช้ได้แล้วมีไฟสว่างด้วย เดี๋ยวแอร์ออกดูห้องน้ำโอ้โหสว่างวาบ สบายมาก ห้องน้ำดีนะห้องน้ำไม่เก๋เลย อันนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำ ก็ไม่ได้แยกหญิงชายนะ ก็เดี๋ยวจะขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ ร้อนมากตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วลองไปคุยกันเรื่องรถต่อ ตอนนี้ก็อาบน้ำเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกลับมาที่เต็นท์เนี่ยโอ้โหอากาศนี่เย็นขึ้น ห้อง ด้านหลังนี่เย็นใช้ได้เลยเย็นกว่าข้างนอกอีก แล้วข้างในนี่ก็เย็นฉ่ำมากเลย เอาละครับก่อนที่จะไปชมอุปกรณ์ที่ผมเอามาติดตั้งเอามาใช้งานในรอบนี้นะขอกำลังใจจากเพื่อนๆหน่อยนะครับช่วยกดติดตามด้วยนะครับกด sub ให้ถึง1,000เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง AMANTURE นะครับ ในรอบนี้มานอนนะครับห้องนอนเนี่ยก็จัด option เพิ่มขึ้นผมไปซื้อผ้าม่านแบบว่าปิดทึบเลยนะทำให้เราเนี่ยเป็นส่วนตัวมากขึ้น คือตอนกลางวันเนี่ยห้องมืดเลย แล้วก็บังสายตาจากคนด้านนอกด้วย ติดมาทั้งคันเลย เวลาใช้งานก็ง่ายมากเลยเป็นแบบแม่เหล็ก แกะออกมาแล้วก็แปะเข้าไป ด้านหน้าก็ใช้เป็นแบบม่านบังแดดอ่ะ เดี๋ยวลองไปดูจากด้านนอกนะว่าเห็น มีจุดโบเห็นตรงไหนบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูกัน และสิ่งที่ กลัวนะครับก็คือแอร์มันจะออกไปด้านข้างอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็ปิดพยายามปิดเอา มายัดตามขอบเนี่ยทำให้มัน ปิดหมดทุกมุมเลยไม่ให้แอร์มันออกเอาแล้วนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ข้างนอกนะครับเรามาเช็คดูว่าแอร์มันรั่วจากเต็นท์หรือเปล่าตามตะเข็บข้อต่อตรงเนี้ยมันก็สมมติว่าเอามือไปอังไว้อย่างเงี้ยมันต้องถ้ามันรั่วมันต้องเย็นใช่ไหม มันก็ไม่นะและที่สำคัญก็คือรถตอนนี้เย็นมากเย็นทั้งคันเลยเนี่ยคือข้างนอกมันร้อนเนาะข้างในมันเย็นเลยเป็นไอน้ำเลยด้วย จากการเอาม่านมาติดนะครับก็ทำให้เราไม่เห็นด้านในเลยถ้าเป็นคลิปที่แล้วที่ผมเดินรอบรถอะจะเห็นว่าเรามองเห็นด้านในเนาะตอนนี้เรามองไม่เห็นเลยแล้ว ก็มีตรงนี้ที่เห็นหน่อยนึง ตรงนี้เป็นแบบช่องกระจกอะจะเห็นนิดนึง แล้วก็มาดูเสียงด้านหน้ารถนะ เสียงดังไหม ก็ดังอยู่นะ ก็มีเสียงอะแต่มันก็ไม่ได้แบบดังมากมายเลย ตอนนี้ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 25 องศา พัดลมเบอร์ 5 ก็ดังประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้ไม่ได้รบกวนอะไรมาก แต่ที่นี่เงียบมากๆเลย บรรยากาศเงียบมากๆ คือแบบเกรงใจสุดๆเลย เอางี้ดีกว่า ออกมาเดินเล่นอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะ ต้องอยู่เงียบๆ ตอนนี้ก็ไม่มีลมนะ อากาศค่อนข้างแบบ ไม่ร้อน แต่ก็ไม่มีลม ถ้าใครนอนกลางเต็นท์เปิดใช้มุ้งลวดกลางเต็นท์เนี่ย ก็นอนได้ ช่วงนี้มันหน้าร้อนนะเนาะ ช่วงนี้มันเดือนอะไร เดือน 3โอ้โหอากาศร้อนมาก โอเค เดี๋ยวเราไปด้านในกันดีกว่าเนาะ ตอนนี้เขากลับมาอยู่ในเต็นท์นะทุกคน คือบอกเลยว่า ข้างในเย็นกว่า ข้างในห้องนี้เย็นกว่า ต่อให้อยู่หลังเต็นท์นะ ก็ยังเย็นกว่าจริงๆ ถ้าใครมีรถนะ ไฟฟ้าเนี่ยแล้วอยากไปนอนกลางเต็นท์หลายๆคน อันนี้ตอบโจทย์ เต็นท์นี้ช่วยได้เลย นี่ผมมาคนเดียวเนี่ย ปัญหายังมีข้อเดียวเลยนะ เรื่องกางเต็นท์กางยากมาก ถ้ามากัน3คนผมว่าโอเค เต็นท์เนี่ยถ้ามากันสัก3คนโอเค แล้วก็มีโต๊ะสักตัวหนึ่งไว้ทำไว้วางของอะไรเงี้ย แล้วก็มีเตียงเสริมเนาะ มาวางไว้เงี้ยก็นอนตรงนี้สักคนหนึ่งแล้วก็มีโต๊ะมีบริเวณหน่อยให้วางของได้อะไรเงี้ย แล้วข้างในเนี่ยก็นอนกัน2คน แจ๋วเลย อันนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับแบบพกพา ก็ไว้สำหรับยิงหน้าจอ ใช้เต็นท์เนี่ยเป็นจอแทนได้เลยชัดเจนแจ๋วมาก เสียงก็นะ เสียงก็เอาลำโพงแบบพกพาตัวเล็กๆมา ต่อ อันนี้คือแบบว่า เร่งนิดเดียวนะ เพราะว่าที่นี่เขาแบบ strict เรื่องเสียงเราดังมากไม่ได้ ก็เอา SD card อะมาเสียบ หรือจะใช้มือถือเนี่ย ยิงภาพเข้าไปโดยเครื่องโดยตรงก็ได้ แต่ว่าที่เนี่ยมันไม่มีสัญญาณเน็ตไง ก็เลยต้องเอา SD card ของรถมาเสียบ ก็ดูทีวีครับ มันต้องมีของกินเนาะ ตัวนี้ก็เป็น กระเป๋านะ กระเป๋าเก็บของ แต่ว่ามันทำเป็นเก้าอี้นั่งได้ไง สามารถทำเป็นเก้าอี้นั่งได้ แต่ก็เก็บของได้เหมือนกัน นี่เป็นขนมที่เตรียมมานะ โอ้โห ประมาณแบบว่าอยู่กันเป็นอาทิตย์ คนเคยกินรสนี้กันไหม นี่ซากุระ อันนี้มันไม่ได้มีขายตลอดนะ แล้วก็รสนี้จะกลิ่นหอมซากุระ แล้วก็ อันนี้รสบ๊วยญี่ปุ่นนุ่มๆกลิ่นบ๊วยชัดเจน ไม่มีเม็ดด้วย กินง่าย แล้วก็อะไรเนี่ย อ๋อ ทาโร่ชีสไง ตัวนี้นะ ถ้าเอาไปอบไมโครเวฟนะ โอ้โห น้องๆพิซซ่าเลยบอกให้ จากคลิปที่แล้วนะครับ
Wow.
ที่ไปลองนอนเนี่ย ที่ผมบ่นว่านอนไม่ได้นอนไม่สบายเนี่ย ต้องนอนงอขาอะไรเงี้ย ก็มีคนมาแนะนำว่าให้ลองดันเบาะเนี่ย ไปข้างหน้าให้สุด แล้วลองนอนดูว่าจะนอนได้ไหมครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาลองกันดีกว่าว่า ถ้าดันเบาะไปสุดแล้วเนี่ย ผมไปนอนมันจะนอนได้ปะเดี๋ยวมาดูกัน ทีนี้เรามาลองปิดประตูนอนดูนะครับ ว่านอนได้ไหม นอนได้จริงๆด้วยครับ ไม่ต้องงอขาเลย ยืดขาตรง ขาชนประตูพอดี แล้วหัวก็ชนเบาะพอดีอันนี้คือดันไปสุดแล้วนะ นอนตรงๆได้ แต่เราต้องหาอะไรมารองด้านล่างหน่อย เท่านั้นเอง ในรถคันนี้นะครับ มีหนึ่งฟังก์ชันนะครับ เป็นฟังก์ชันที่ไม่ลับนะ ก็คือจุด เปิดประตูฉุกเฉินนั่นเอง ก็จะเป็นสัญลักษณ์อยู่ด้านหลังรถ มันเป็นเหมือนกับสลิงอ่ะ เนี่ยห่วงสลิงให้เราดึง แค่เราดึงตรงนี้แล้วประตูก็จะเปิดจากด้านในได้โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจ เดี๋ยวลองดึงดูนะครับ แล้วก็ผลักออกไปได้ นี่เป็นฟังก์ชัน สำหรับคนที่ติดอยู่ในรถนะครับ สามารถใช้ได้ เจ้าประตู คันนี้สามารถตั้งระดับความสูงได้นะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันเตี้ยลงมาอีก เราก็สามารถตั้งได้ด้วยการกดปุ่ม ให้ประตูมันลงมาจนถึงระดับที่เราต้องการ สมมติว่าเราต้องการที่ระดับความสูงเท่านี้ ให้เรากดปุ่ม ค้างไว้ประมาณ3วิ จะมีสัญญาณเตือนขึ้นมาเสียงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็แสดงว่ามันได้จำแล้วว่าระดับความสูงจะเท่านี้ แล้วเราลองปิดดูนะครับ นะพอเปิดมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ระดับความสูงก็จะเท่าเดิม เท่าที่เราเซฟเอาไว้ วิธีตั้งค่าใหม่ก็คือดันขึ้นไป ใช้มือนี่ครับดัน ขึ้นมาเลย แล้วก็กดเซฟ ครั้งต่อไปมันก็จะเปิดระดับสูงสุดเหมือนเดิม ตอนที่เรานอนแบบเปิดประตูมันจะมีไฟตรงนี้ติดอยู่ตลอดเวลาเลย เป็นไฟท้ายประตูนะส่องตอนเราเปิดดูของ ก็พอดีกำลังจะนอนแล้วนะครับ ก็เลยนึกออกขึ้นมาได้ว่าไอ้เจ้าเต็นท์เนี่ยมันมีฟังก์ชันนี้ก็คือ มันปิดเต็นท์ได้ ฝั่งของรถนะครับมันปิดได้ เราก็สามารถกั้นห้องได้เลย ก็อรุณสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้เช้าแล้ว 6:30แล้ว ฟ้าก็สว่างแล้วด้วย แต่ไม่อยากลุกเลย อากาศมันเย็นนอนสบายมากเลย เดี๋ยวเรามาสรุปพลังงานกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ประมาณ ตั้งอุณหภูมิความเย็นที่ 25 องศา ความเร็วพัดลมเบอร์ 5 เปิดแอร์ไป 11 ชั่วโมง 25 นาที ใช้พลังงานไป 18% ระยะทางหายไป 85 กิโล คือวิ่งมาจากด้าน หน้าเข้ามาก็จะเจอ จุด เลี้ยวรถนะครับ เข้าไปด้านในเนี่ย มันจะเป็น ที่กางเต็นท์สำหรับริมเขื่อน แต่ว่าตรงโซนเนี้ยเขาจะให้เป็นที่พวก รถบ้านนะมากางได้ เนี่ย
เขาจะเขียนป้ายบอกเลยว่าที่จอดรถบ้าน 1 รถบ้านตรงนี้ได้ จอดตรงนี้ได้เลยบริเวณนี้ทั้งหมด แล้วก็กาง ส่วนข้างในใครที่มีเต็นท์ก็เข้าไปกางเต็นท์ด้านในได้ แต่ที่นี่นะสำหรับที่นี่ผมว่าคนที่กางเต็นท์ลักษณะแบบนี้ดีกว่าบรรยากาศมันจะริมเขื่อนเลย จากจุดจอดรถ1เนี่ยครับ แล้วก็จุดกางเต็นท์ด้านใน เดินออกมาทางขวานะ มันก็จะเจอกับร้านค้าสวัสดิการนะ เลี้ยวขวาเข้าไปก็จะเป็นจุดกางเต็นท์2ซึ่งเป็นจุดที่ผมเนี่ยใช้รถมากางเต็นท์นอนตรงนี้ วิวก็ค่อนข้างไกลจากน้ำโอ้ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องมากางเลยแน่นลากยาวเลย นี่ครับเขาก็จะมีป้ายบอกเลยว่าจุดกางเต็นท์ที่2นี่คือจุดกางรถบ้านที่2เรามากางตรงนี้ใกล้วงเวียน แล้วก็ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำอาหารเช้าดีกว่านะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม และพบกันใหม่ในที่เที่ยวต่อไป ในช่อง AMANTURE